ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมยอดไผ่หล้าอินสมนะ สวัสดีทุกท่าน ที่ให้เกียรตินะครับรับชม YouTube นะครับของช่องผม วันนี้ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับระเบียบ ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพว่าด้วยกองทุนดรนะครับนายแพทย์อมรนนทสูตร ซึ่งเพิ่งมีการประกาศระเบียบนี้เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ หกสาม นี่เองนะ ก็เพิ่ง สอง วันที่ผ่านมา ก็มีประโยชน์สำหรับพี่น้องอสมทุกท่านต้องตั้งใจฟังนะ เนื่องจากว่าเป็นตัวกฎหมายแต่ผมจะสรุปให้ฟังนะ ว่าระเบียบนี้เนี่ยจะส่งผลดีกับพี่น้องอสมที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ แล้วได้รับผลกระทบทั้งร่างกายนะครับสุขภาพอย่างไรบ้าง อ่ะนะครับ วัตถุประสงค์ของการที่จะตั้งนะครับกองทุนนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรตินะครับ แล้วก็เราเลิกถึงปูชนียบุคคลที่มีคุณูปการต่อวงการสาธารณสุขไทยนะ รวมถึงนะครับผู้วางรากฐานสาธารณสุข มูลฐานก็คือพี่น้องอสมนะครับ เขาจึงมีการนำทรัพย์สินที่มีผู้บริจาคมาจัดตั้งกองทุนดร.นายแพทย์อมรนนทสูตรนะครับเพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องอสมที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นะ ผลกระทบจากอะไรบ้างก็จากร่างกายได้รับการเจ็บป่วยทุพพลภาพตลอดจนเสียชีวิตนะครับก็มีกองทุนนี้มาช่วยดูแลนะครับ เริ่มเมื่อไหร่อ่า ระเบียบนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันประกาศเป็นต้นไปเมื่อประกาศวันที่ สิบ สิงหาคม หกสาม เพราะฉะนั้นก็ต้องบังคับไปแล้วตอนนี้เพราะวันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระเบียบนี้ใช้บังคับแล้วนะ แล้วระเบียบนี้นะมีจะมีคณะกรรมการกองทุนขึ้นมานะครับก็คณะกรรมการกองทุนก็ มีประธานก็เป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพผู้มีสิทธิ์นะสำคัญที่สุดผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือผู้มีสิทธิ์หมายความว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับหรือว่าอสมตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศสองห้าห้าสี่นะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านที่เป็นอสมตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขท่านคือผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนนี้นะครับ กองทุนนี้บริหารด้วยกรรมการใช่ไหมครับทีนี้คณะกรรมการของกองทุนเนี่ยนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการกำหนดนโยบายหลักเกณฑ์บริหารกองทุนใช่ไหมครับพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้มีสิทธิ์นะครับเว้นแต่เป็นกรณีเร่งด่วนก็ให้ท่านประธานหรือท่านรองประธานสามารถดำเนินการได้ กรรมการชุดนี้ก็แต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะทำงานได้ด้วยนะครับทีนี้ที่สำคัญนะครับเงินก้อนนี้นะครับเขาจะมีกลุ่มงานเรียกให้กลุ่มคลังสำนักงานเลขานุการกรมเนี่ย มีการเปิดบัญชีไว้ชื่อว่ากองทุนนะครับ ดร.นายแพทย์อมรนนทสูตรนะครับเพื่อรับทรัพย์สินที่ได้จากการบริจาคนะครับบริจาคนะก็มีทั้งนะครับประกอบไปด้วยเงินทรัพย์สินอื่นที่ผู้บริจาคแล้วก็มีดอกผลและประโยชน์อื่นใดเขาก็จะเปิดบัญชีไว้ถูกไหมครับทีนี้การสั่งจ่ายเงินก็เป็นหน้าของท่านประธานหรือรองประธานนะแล้วก็คณะกรรมการอีกหนึ่งคนเขาลงลายมือชื่อร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่เหมือนกับบริหาร กองทุนทั่วไปไม่ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างมากนะครับทีนี้เนี่ยที่สำคัญมาดูในข้อสิบเนี่ยผู้มีสิทธิ์นะครับจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยากรณีที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ท่านดูข้อความให้ดีนะเขาบอกว่าผู้มีสิทธิ์เมื่อกี้ผู้มีสิทธิ์ก็หมายถึงอสมใช่ไหมครับทีนี้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับความช่วยเหลือเยียวยากรณีที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ท่านต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่าเขาไม่ได้ช่วยเหลือทุกกรณีนะเขาช่วยเหลือกรณีที่พี่น้องอสมได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบไม่ว่าเป็นสุขภาพร่างกายการเจ็บป่วยการเสียชีวิตต้องมาจากการปฏิบัติหน้าที่นะอ้าวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้มาดูอัตราการช่วยเหลือบ้างนะก็คือหนึ่งก็คือกรณีเสียชีวิตวงเงินช่วยเหลือก็ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นการทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะวงเงินช่วยเหลือไม่เกิน สองหมื่น บาทถ้าบาดเจ็บสาหัสต้องเข้ารับรักษาในสถานพยาบาลเป็นผู้ป่วยใน วงเงินช่วยเหลือก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กรณีที่ได้รับการบาดเจ็บ วงเงินช่วยเหลือก็ไม่เกิน ห้าพัน บาทแล้วถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็ตามที่คณะกรรมการเห็นสมควรนะนี่คือเป็นระเบียบข้อสิบใช่ไหมครับวิธีการขอรับการช่วยเหลือทำอย่างไรเริ่มต้นนะครับจากข้อหนึ่งก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้มีสิทธิ์นะครับโดยการยื่นคำขอรับการช่วยเหลือเยียวยาตามแบบฟอร์มพร้อมแนบเอกสารหลักฐานที่กำหนดนะณสถานบริการสาธารณสุขที่ส่งผลการปฏิบัติงานอสมหนึ่งนะครับภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ก็คือถ้าท่านได้รับผลกระทบก็คือนับจากวันนั้นหนึ่งปีนะท่านต้องยื่นเรื่องผ่านรพสตที่ท่านสังกัดอยู่ใช่ไหมครับ อ่าสองกรณีมีมีผู้เสียชีวิตนะครับหรือทุพพลภาพจนไม่สามารถดำเนินการได้ก็ให้คู่สมรสนะครับบุพการีหรือผู้สืบกันผู้สืบสันดานเนี่ยของผู้มีสิทธิ์นะครับแล้วแต่กรณีเป็นผู้ดำเนินการอันนี้ก็ธรรมดาครับคนตายแล้วทำอะไรไม่ได้คนที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องเป็นคนทำเรื่องแทนถูกไหมครับ อ่ะมาดูต่อไปนะครับให้สถานบริการสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูลเอกสารข้อเท็จจริงแล้วก็รวบรวม แล้วก็มีหนังสือนำส่งให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับต้องส่งไปที่สาธารณสุขอำเภอนะสสอนะครับภายในเจ็ดวัน นับแต่ได้รับคำขอ แล้วก็ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตรวจสอบข้อมูลนะครับเอกสารข้อเท็จจริงก่อนรวบรวมและมีหนังสือนำส่งให้สาธารณสุขจังหวัดภายในเจ็ดวันนับแต่ได้รับคำขอนะครับแล้วก็ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรวจสอบข้อมูลอีกเอกสารข้อเท็จจริงนะก่อนรวบรวมและมีหนังสือนำส่งนะครับไปที่ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ได้รับคำขอกรณีในเขตของกทมเนี่ยให้ศูนย์บริการสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูลเอกสารข้อเท็จจริง ก่อนรวบรวมและมีหนังสือนำส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพภายในเจ็ดวันนับแต่ได้รับคำขอ ให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพรวบรวมและตรวจสอบก่อนเสนอคณะกรรมการ พิจารณาภายในสิบห้าวันนับแต่ได้รับคำขอเพราะฉะนั้นการจะยื่นคำร้องขอมีขั้นตอนใช่ไหมครับก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนี้นะนะครับแล้วก็ ให้กลุ่มของให้กลุ่มคลังสำนักงานเลขานุการกรมนะครับเป็นผู้ ควบคุมดูแลเงินบริจาคและให้ถือปฏิบัติตามระเบียบของราชการโดยอนุโลมเขาก็จะใช้ระเบียบของราชการมาบริหารเงินกองทุนนี้นะครับเพราะว่าระเบียบราชการมันมี มันมีหลักมีเกณฑ์นะครับค่อนข้างจะรอบคอบนะทีนี้นะครับกรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสาม ให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบนี้โดยอนุโลมโอ้ข้อนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แก่อสมทุกคนนะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาให้ย้อนหลังไปด้วยนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสามเพราะฉะนั้นถ้าตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสามพี่น้องอสมที่ปฏิบัติหน้าที่นะและได้รับผลกระทบนะครับต่อสุขภาพต่อร่างกายทุพพลภาพการเจ็บป่วยเนี่ยเขาย้อนถึงหนึ่งมกราคมหกสามเป็นต้นมานะครับ อ่าต่อไปนะครับก็ ไม่มีอะไรมากข้อที่เหลือก็เป็นเรื่องของการยกเลิกกองทุนนะครับให้อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้และมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้นะครับคำวินิจฉัยชี้ขาดของอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพตามวรรคหนึ่งให้เป็นที่สุดประกาศณวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกสามเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นก็เป็นข่าวดีนะของของอสมนะ ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับนี้มาดูแบบฟอร์มนิดนึงเพราะว่าในหน้าสุดท้ายเนี่ยค่อยเป็นแบบฟอร์มคำขอนะครับ แบบฟอร์มคำขอรับการช่วยเหลือ เยียวยาอสมที่รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ก็คือถ้ากรณีมีเหตุท่านก็ต้องใช้แบบฟอร์มนะครับชุดนี้ ก็ถ้าพี่น้องอสมไม่รู้จะหาแบบฟอร์มที่ไหนไม่รู้จะติดตามระเบียบที่ไหนท่านก็ต้องไปติดต่อรพสตในพื้นที่นั่นแหละเพราะเขาเป็นพี่เลี้ยงท่านอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาส่งเอกสารท่านก็ต้องส่งต่อผ่านรพสตผ่านสสอสตจแล้วส่งมาที่กรมใช่ไหมครับแบบฟอร์มก็ไม่ยากนะผมว่ามีแค่แผ่นเดียวเองนะครับ มีแค่แผ่นเดียวข้อมูลก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เป็นประเภทการช่วยเหลือ ประเภทอะไรบ้าง เช่นได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสต้องเข้ารับรักษาในสถานพยาบาลเป็นผู้ป่วยในหรือเปล่านะครับ ทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะไหมเสียชีวิตไหมก็จะมีหลักฐานที่ท่านต้องแนบมานะครับ เช่นว่า กรณีได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ ก็ต้องมีใบรับรองแพทย์เห็นไหมครับ แล้วก็มีรูปถ่ายการได้รับผลกระทบนะครับ ถ้ามีนะข้อสอง ถ้าเป็นเรื่องของบาดเจ็บสาหัสต้องเข้ารักษาในสถานพยาบาลในฐานะผู้ป่วยในก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย ก็รูปถ่ายการได้รับผลกระทบถ้ามีนะ ถ้าเป็นทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ แล้วก็รูปถ่ายการได้รับผลกระทบถ้ามีใช่ไหมครับกรณีเสียชีวิตก็ต้องมีใบมรณบัตรเห็นไหมครับ แล้วในส่วนของข้อสองก็รายละเอียดและสาเหตุการได้รับผลกระทบก็มีเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องราวของรายละเอียดที่ท่านได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละครับแล้วก็เขียนกรอบเข้ามานะครับ แล้วก็แสดงความประสงค์ว่าถ้าได้รับความช่วยเหลือแล้วจะให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไหนสาขาอะไรชื่อบัญชีอะไรเลขที่บัญชีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผู้ยื่นคำขอ ถ้าพี่น้องอสมได้รับแค่การบาดเจ็บ เจ็บป่วยเนี่ยท่านสามารถลงนามได้ ท่านก็ลงนามมาในฐานะเป็นผู้ยื่นคำขอ แต่ถ้ากรณีอสมเสียชีวิตนะครับ ก็เป็นบุพการีหรือว่าผู้สืบสันดานใช่ไหมครับ ก็คู่สมรสอย่างเงี้ยก็ต้องลงชื่อนะครับ เป็นผู้ยื่นคำขอมาแทน ผ่านไปยังประธานอสมระดับตำบลนะครับ แล้วก็รพสตนะครับ แล้วส่งไปที่สสอและสสจนะครับนี่คือรูปแบบของวิธีการดำเนินการของกองทุนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่านะทุกท่านเนี่ยนะครับที่ที่ได้ฟัง YouTube ของช่องผมตอนนี้เนี่ย ผมถือว่าก็เป็นข่าวดีนะที่ท่านจะได้รับรู้และถ้าท่านตามถ้าท่านกดติดตามกด subscribe นะครับท่านก็จะเห็นว่าในช่องของผมเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของอสมเป็นจำนวนมากหลายคลิปมากที่ผมลงไปนะครับก็อยากจะนำเสนอนะใจเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่นะนอกจากท่านจะเป็นผู้เสียสละเป็นอาสาสมัครนะท่านก็ ต้องมีความคุ้มครองว่ามันจะได้เป็นกำลังใจนะครับจะได้ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ ไม่ไม่ไม่ทำงานแบบยังไงครับแบบ มีความเสี่ยงแล้วก็คนข้างหลังจะจะเป็นอย่างไรถ้ากรณีเรา ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องการต้องการส่ง ข่าวสารให้ทุกท่านก็หวังนะครับว่าข้อมูลข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่รับฟังแล้วก็เป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสมนะครับ ก็ถ้าท่านนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็รบกวนนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้คงพอไว้แค่นี้ครับขอบพระคุณนะครับสำหรับการกดติดตามสวัสดีครับ